ผมจะให้ สาม คำถามเนี่ยที่คุณควรจะถามลูกค้าทุกครั้งนะเวลาคุณไปเจอลูกค้าครับ แล้วจะทำให้คุณปิดการขายได้ง่ายขึ้นครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดวันนี้คุณทำธุรกิจ บี ทู บี นะ บี ทู บี คือ business to business คือธุรกิจในแง่ของการขายองค์กรนะฮะ ขายสินค้าอะไรไปที่องค์กรหรือโรงงานก็ตามเนี่ยนะฮะ คุณจำเป็นที่ควรจะต้องรู้ สาม คำถามนี้ครับ คุณต้องรู้ธรรมชาติของธุรกิจ บี ทู บี ก่อนนะว่าธรรมชาติธุรกิจ บี ทู บี เนี่ยคนที่จ่ายตังค์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นคนใช้งานก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณกับเป็นคนใช้งานนะ คุณอยากจะเสนอสินค้าซอฟต์แวร์หรืออะไรสักอย่างให้กับลูกค้าคุณในนามบริษัทเนี่ยนะคะคุณกำลังคุยกับผู้ใช้งาน แต่ผู้ใช้งานเนี่ยเขาต้องเอาสิ่งนี้ไปเสนอให้กับเจ้านายเขาคนจ่ายตังค์ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ สาม คำถามที่คุณควรจะถามผู้ใช้งานสินค้าครับ ข้อที่หนึ่งครับ อะไรมันเป็นสิ่งที่ทำให้งานเขาล่าช้าหรืองานเขา delay ครับเพราะการที่คุณคุยกับคนใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นลูกจ้างเนี่ยในระดับทำงานทั่วไปครับเขาไม่อยากจะกลับบ้านดึกครับเขาไม่อยากจะทำ โอ ที เสาร์อาทิตย์ครับเพราะฉะนั้นอะไรที่งานเขาลำบากเนี่ยเขาจะไม่ชอบครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้ว่าอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้งานเขา delay ล่าช้า แล้วสินค้าของบริการคุณมันจะไปตอบโจทย์ตรงนี้ได้ ถ้าเกิดเขาเลือกสินค้าคุณเขาไปชงให้เจ้านายเซ็นอนุมัติเนี่ยแล้วทำให้งานเขาสบายมากขึ้นเขากลับบ้านไปเจอลูกเมียได้เร็วมากขึ้นเขามีเวลาพักผ่อนกับที่บ้านเสาร์อาทิตย์มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องงานเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นทำให้คุณปิดการขายกับเขาได้ง่ายขึ้นครับข้อที่สองครับเขามีความกังวลเรื่องอะไรครับแต่ละแผนกเนี่ยเขามีความกังวลไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดคุณขายของให้กับแผนก ไอ ที เนี่ยก็อาจจะมีความกังวลว่าสินค้าและบริการของคุณเนี่ยมันจะทำให้ระบบ ไอ ที มันเสถียรมันจะยุ่งยากไหมหรือมันจะช่วยให้งานเขามันง่ายขึ้นได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดคุณไปคุยกับแผนกการตลาดเนี่ยคุณจะพบว่าความกังวลของแผนกการตลาดคือระบบของคุณเนี่ยจะทำให้เขาสามารถหาลีดหาลูกค้าใหม่ๆได้ดีขึ้นไหมจะทำให้งานของเขาง่ายขึ้นไหมเวลาเขาทำแคมเปญการตลาดเนี่ยมันจะยุ่งยากหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คุณต้องทำการบ้านล่วงหน้านะคุณต้องไปเสิร์ชดูก่อนว่าแผนกที่คุณจะไปคุยอ่ะเขามีความกังวลเรื่องอะไรเป็นส่วนใหญ่และทีเนี้ยคุณไปสอบถามเขาถึงความกังวลนั้นและให้คุณโยงความกังวลของลูกค้าเนี่ยเข้ากับสินค้าและบริการของคุณยิ่งถ้าเกิดสินค้าของคุณเนี่ยจะช่วยเขาได้นะถ้าเกิดเขาซื้อไปแล้วมันจะลดความกังวลเขาได้นะคุณก็จะมีโอกาสปิดการขายได้ง่ายขึ้นครับและข้อที่สามครับคุณควรจะมีวิธีถามเขาว่าอะไรที่จะทำให้เขาดูดีในสายตาเจ้านายครับอย่างเช่นถ้าเกิดคุณไปขายสินค้าให้กับวิศวกรโรงงานอย่างเงี้ยแล้วสมมติว่าเจ้านายคุณอ่ะเขาเจ้านายของลูกค้าคนนั้นนะฮะเขาเซ็นซื้อระบบตรงนี้แล้วนะครับแล้วระบบตรงนี้มันทำให้คุณทำงานได้ดีขึ้นงานได้แม่นยำมากขึ้นทีนี้พองานแม่นยำมากขึ้นนะครับคุณดูดีในสายตาเจ้านายแล้วแล้วเจ้านายคุณก็ดูดีในสายตาผู้บริหารด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณต้องมองไปถึงอีกช็อตหนึ่งด้วยนะว่าอะไรที่จะทำให้ลูกค้าของคุณเนี่ยดูดีในสายตาเจ้านายแล้วส่งต่อไปถึงระดับที่ว่าอะไรที่ทำให้เจ้านายของลูกค้าคุณเนี่ยดูดีในสายตาผู้บริหารด้วยครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดคุณเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจ บี ทู บี นะครับแล้วคุณถามคำถามสามข้อนี้ให้เป็น ทุกๆ ครั้งที่คุณไปเจอลูกค้าครับ แล้วคุณได้คำตอบมาครับ คุณจะสามารถปิดการขายได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากครับ เอา สาม คำถาม สาม เทคนิคนี้ไปใช้ครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ แล้วทุกวันเวลา เจ็ดโมงตรงเราจะมีคลิปวิดีโอนี้ส่งถึงคุณครับ